สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมาเรียนจะมาเล่นให้เพื่อนๆฟังนะคะ จะมาเล่นเพลงความสุขอยู่ในใจฉันค่ะ ถ้าอยากชมกันแล้วคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องมาเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องมาเรียนด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ ความสุขอยู่ในใจฉัน ความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉัน ความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอ ลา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 ความสุขอยู่ในใจฉัน ความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉัน ความสุขอยู่ในใจเธอ ความสุขอยู่ในใจฉันและในใจเธอ ลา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 บ๊ายบาย